สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะ จะใช้ริบบิ้นแบบไหนก็สวยงามน่ารักน่ารักค่ะ ตัวนี้จะเป็นของตา TW นะคะเบอร์2นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตาระฆังเบอร์2สีพื้น และตัวนี้จะเป็นตาระฆังเหมือนกันนะคะสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรริบบิ้นเหรียญค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 95 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ นี่นะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2นี่นะ เส้นที่3นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่1นะ แล้วเปิดให้กว้างนะคะ ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน3นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน6กันนะคะ นี่นะ ดีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะคะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ด้านล่างนะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาในแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูทั้ง6เส้นนะคะ กดๆจับๆให้กระชับเลยนะคะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะ ได้เป็นฐาน6นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ดีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา นี่นะ ทับด้วยเส้นที่2 เส้นที่2 ทับด้วยเส้นที่3 เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลย ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะมีริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นช่องที่เสียบให้ถนัดนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เส้นที่2นะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลย นี่นะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะนี่นะสังเกตง่ายๆค่ะจะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะคะทั้ง6เส้นเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้ง6เส้นเลย นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมานับข้าม2เส้นนะคะแล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ1 2จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมานี่นะต่อเลย1 2จับเอาริบบิ้นพาดมา ต่อเลยนะคะ1 2จับริบบิ้นพาดมา ต่อเลย1 2จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นแล้วนะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะคือเส้นนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ในแบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยแบบนี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้นะคะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่ค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะนี่นะคะ1 2แบบนี้นะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วยังไงก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆสานไปนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะนี่นะคะตรงเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ จะได้แบบนี้นี่นะต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ ได้แบบนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะตรงเส้นของเขาเองเลยนะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาแบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะ เราจะได้เหมือนกันทั้ง6เส้นในลักษณะนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ นี่นะลีจะจับริบบิ้นขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2นี่นะเส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4นี่นะคะแล้วก็เส้นที่4จะทับด้วยเส้นที่5เส้นที่5จะทับด้วยเส้นที่6แบบนี้นะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะคะ6เส้นนะเสร็จแล้วเราก็จะรวบมารวมกันนะคะ จับหมุนมานะคะนี่นะ เราจะหมุนอยู่ที่1รอบนะคะชนรอบนะ นี่นะคะจับหมุนมาเลย นี่นะตัวนี้คือชนรอบแล้วนะคะ1รอบแล้วทีนี้เราจะจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาสานก่อนนะคะนี่นะจับริบบิ้นพับเอียงมาด้านหน้าในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนี่นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะนี่นะลอดผ่านมา2เส้นนะคะ นี่นะคะ1 2นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ ได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นพับเอียงมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยลอดผ่าน2เส้นนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะกลีบจะได้ในลักษณะนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับเอียงมาด้านหน้าในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะลอดผ่านมา2เส้นนะ นี่นะคะ1 2นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะคะสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะนี่นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าค่ะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วเราเปิดเส้นนี้ขึ้นมานะ เสียบลงไปตรงใต้เส้นที่เราเปิดขึ้นมานะคะตรงตัวดอกเลยนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะจะได้กลีบในลักษณะนี้ต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะ นี่นะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังค่ะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นนี้นะคะ เส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นของเขานี่เลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ในลักษณะนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบวราภรณ์สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ ด้วยริบบิ้น3เส้นนะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ